เพราะเรารู้ว่าโลกต้องก้าวไปข้างหน้า เพราะเรารู้ว่าทุกการพัฒนานำมาซึ่งรอยยิ้ม และในทุกความคิดทุกจินตนาการ จะไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำไปในทุกๆวัน และจินตนาการที่ไม่เคยหยุดพัฒนา จึงได้ก่อเกิดองค์กรที่คอยช่วยเหลือ และตอบสนองความต้องการที่มีชื่อว่า DECC ศูนย์การออกแบบวิศวกรรม DECC คือองค์กรที่ทำหน้าที่ในการรับเป็นที่ปรึกษา ออกแบบ ทดลอง และแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีและเครื่องจักรในภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และ เอส เอ็ม อี
ก็ DECC เนี่ยก็จะก่อตั้งทีมงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ภายใต้ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ แล้วก็อยู่ภายใต้สวทช นะครับ ซึ่งสวทช ก็เปรียบเสมือนกับบ้านหลังใหญ่ เราก็เหมือนกับเป็นห้องห้องหนึ่งอยู่ภายใต้บ้านหลังใหญ่นั้นนะครับ ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย ห้องเล็กๆห้องนี้เนี่ยนะครับก็ได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็มีการให้บริการกับภาคอุตสาหกรรมมาระดับหนึ่ง จนผู้บริหารเนี่ยก็ขยับขยายให้กลายเป็นห้องที่ใหญ่ขึ้น ก็เลยกลายเป็นที่มาของศูนย์บริการปรึกษาการออกแบบและวิศวกรรมก็คือ DECC นะครับ จุดเริ่มต้นของทีมงาน DECC นะครับ ก็จะเป็นทีมงาน ไฟไนต์เอลิเมนต์ ที่ก่อตั้งทีมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปราโมท เตชะอำไพ เทคนิค ไฟไนต์เอลิเมนต์ นี้นะครับ ก็จะเกิดขึ้นมาเมื่อหลายหลายสิบปีที่แล้วนะครับ เกิดจากที่ว่าองค์การอวกาศของ NASA นะครับ เขาต้องการพัฒนาเทคโนโลยีช่วยในการออกแบบ เช่นพวกกระสวยอวกาศนะครับ จะออกแบบรูปร่างกระสวยอวกาศยังไงที่สามารถบินขึ้นลงได้ แล้วก็ถูกใช้งานซ้ำไปซ้ำมาได้ ทาง NASA ก็เลยได้ทำวิจัยนะครับ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีในการคำนวณทางวิศวกรรมขั้นสูง เพื่อมาช่วยจำลองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสภาวะที่เราไม่สามารถทดลองได้ นั่นคือที่มานะครับของเทคโนโลยีนี้
และในปัจจุบัน โปรแกรม ไฟไนต์เอลิเมนต์ ก็คือหนึ่งในเครื่องมือชั้นดีที่ทาง DECC นำเข้ามาเพื่อช่วยเหลือ และวิเคราะห์ปัญหาทางวิศวกรรมสำหรับลูกค้าภาคอุตสาหกรรมในทุกระดับ
ตัวโปรแกรม ไฟไนต์เอลิเมนต์ เนี่ยจะเข้ามาช่วยทางภาคอุตสาหกรรมนะครับในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานทางวิศวกรรม ส่วนแรกก็คือเรื่องของการออกแบบใหม่นะครับ ส่วนที่สองก็คือเรื่องของกระบวนการผลิต แล้วก็ส่วนที่สามก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาทางวิศวกรรมที่เกิดขึ้นในโรงงานต่างๆครับ
วันนั้นท่อแก๊สมันเกิด รั่วครับ กิโลเมตรที่แปดสิบจากแท่นติด หลังจากที่เราวิเคราะห์ขั้นต้นนะ เราจะต้องรู้ว่าน้ำที่เข้าท่อเนี่ย มันมีปริมาณเท่าไหร่จากท่อที่มันแตกนะครับ
ในส่วนของลูกค้าปตทนะครับที่เขาเกิดปัญหาเรื่องของท่อแก๊สแตกที่อ่าวไทยนะครับ เขาไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่ามันจะมีปริมาณน้ำทะเลเนี่ยไหลเข้าไปในระบบท่อ สี่ร้อย กว่ากิโลเมตรของเขาเนี่ยตลอดระยะเวลา สอง อาทิตย์ที่เกิดปัญหาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
คือตอนแรกเราติดต่อไปที่ธรรมศาสตร์ก่อนมีเพื่อนอยู่ที่ธรรมศาสตร์บอกช่วยหาอาจารย์ที่มีฝีมือทางด้านไฮดรอลิกนะครับมาช่วยเราวิเคราะห์ ปริมาณน้ำที่เข้าท่อแก๊สหน่อยด่วนเลยนะครับขอคืนนั่นเลยกลางดึกเลยนะฮะ ดรอาจารย์ดรอะไรก็มามาคุยกับเราเอาข้อมูลไปไปช่วยเราวิเคราะห์นะครับ
จุดที่ท่อแก๊สแตกเนี่ยจะอยู่ใต้ทะเลลงไปประมาณ หกสิบ กว่าเมตร และอยู่ห่างจากฝั่งระยองไปประมาณ สามร้อย กว่ากิโล แน่นอนในเรื่องของการตรวจสอบไม่มีเครื่องมือ ก็เลยเหลือทางเดียวนะครับ ก็คือต้องใช้การคำนวณทางวิศวกรรมขั้นสูง จากผลของการใช้เทคโนโลยี ไฟไนต์เอลิเมนต์ เข้าไปช่วยเนี่ยทำให้ทางปตทเนี่ยสามารถตัดสินใจในการแก้ปัญหาได้รวดเร็วขึ้น ลดความสูญเสียในกรณีเคสนี้ไปร่วม สองร้อย กว่าล้านบาทครับ
เป็นความรู้สึกเลยนะตอนนั้นเราทำงานเนี่ย อะไรนิดนึงเนี่ยที่ที่เป็นข้อมูลที่ทำให้เราตัดสินใจได้แม่นยำเนี่ยเราถือเป็นพระเจ้ามาช่วยเลยนะ
ครับในฝั่งของปตทเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มงานบริการเกี่ยวกับงานแก้ปัญหา งานทางวิศวกรรมนะครับเราก็จะมีการให้บริการในกลุ่มอื่นอีกเช่นในเรื่องของการต่อยอดและพัฒนาอันนี้เราก็จะมีเข้าไปช่วยภาคอุตสาหกรรมหลากหลายอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันอันหนึ่งที่เราเข้าไปช่วยก็คือในส่วนของทางด้านศูนย์ผลิตอาวุธกองทัพบกไทย
ในส่วนของ โรงงานสร้างปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับก็ ทำการสร้างปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิด สำหรับสนับสนุนให้กับกองทัพนำไปใช้งานเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับกองทัพ ตรงส่วนนี้นอกจากนั้นก็ยังดัดแปลงพัฒนา เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับยุทโธปกรณ์ของเหล่าทัพที่มีประจำการอยู่แล้วเนี่ยได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น นะครับโดยการดัดแปลงปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรแล้วก็ดัดแปลงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร
ในช่วงนั้นเนี่ยมีความต้องการที่จะพัฒนาปืนใหญ่มานั่งอยู่บนรถแล้วก็สามารถที่จะยิงปืนใหญ่แล้วก็ เคลื่อนที่ตัวปืนได้รวดเร็วอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ที่ทางกองทัพบกเนี่ยได้วางไว้ณตอนนั้นนะครับ
ก็ในขั้นตอนแรกเมื่อ เราดำเนินการในการคิดที่ว่าเราเลือก แบบที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็มาพิจารณาถึง ยุทโธปกรณ์ที่กองทัพมีอยู่ เสร็จแล้วเราก็ ดำเนินการในการ ออกแบบและเขียนแบบ
เราก็เข้าไปช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องความแข็งแรงของโครงสร้างต่างๆที่ออกแบบเพิ่มเติมว่าขณะที่เกิดแรงซ้อนจากการระเบิดแล้วเกิดแรงมหาศาลเนี่ยมันก็ถ่ายเทลงมาที่โครงสร้างที่ออกแบบใหม่แล้วมันจะพังเสียหายหรือเปล่า
ครับสำหรับโปรแกรม ไฟไนต์เอลิเมนต์ นะครับก็มีประโยชน์ เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมั่นใจว่าเมื่อเราสร้างต้นแบบแล้วนะครับงานที่ได้ออกมานั้นน่าจะประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่น ให้กับ ผู้ที่จะใช้ยุทโธปกรณ์หรือทดสอบยุทโธปกรณ์นี้ด้วย
DECC ไม่ได้เล็งเห็นเพียงปัญหาขององค์กรขนาดใหญ่เท่านั้น เพราะทุกความต้องการและความฝันในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆของคนไทยนั้นสำคัญและยิ่งใหญ่สำหรับเราเสมอ อย่างเช่น ธุรกิจของพ่อลูกคู่นี้ ทั้งสองมีฝันที่จะต่อยอดธุรกิจที่ทำอยู่โดยคิดพัฒนานวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่า Smart Shutter
มันเริ่มต้นจากประตูทั่วไปของเราเนี่ยปกติมันจะเป็นเหล็ก แล้วมันก็ขึ้นสนิม ทีนี้เราก็ไปเห็นมาจากเมืองนอกแล้วเนี่ยมันสุดเขาพัฒนาเป็นอลูมิเนียม ใช่ไหมแล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยมันทำให้มันไม่ขึ้นสนิมไปใช้กับ ชายทะเลได้อะไรทำนองเนี้ย เราก็เลยจะอยากจะเอามาใช้ ถ้าเรานำเข้าอย่างเดียวราคามันก็จะสูง ถ้าเราทำของเราเองเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ของเราเองมากกว่าว่าเราต้องการแบบไหน
จนสุดท้ายเนี่ยเราก็พยายามหาที่ปรึกษามาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็มาเจอกับ DECC ซึ่งเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับเรา
เมื่อความต้องการเริ่มต้นขึ้น นาฬิกาความฝันก็เริ่มเดิน นี่คือตัวแทนของกลุ่มธุรกิจขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ที่เดินเข้ามาขอความช่วยเหลือและคำแนะนำจากทาง DECC ถึงแม้ว่านวัตกรรม Smart Shutter จะเกิดขึ้นจากความคิดของเด็กหนุ่มจบใหม่กับคุณพ่อ ผู้ที่บอกว่าตนนั้นมีเพียงแค่ประสบการณ์ด้านช่าง แต่เมื่อทั้งคู่เลือกที่จะให้เราเป็นที่ปรึกษา เขาทั้งคู่จะต้องไม่มีคำว่าผิดหวัง
คือเราก็ พูดตรงๆเลยพอ เราเห็นที่เขาโชว์อะไรพวกนี้นะ เราก็ ด้วยความแล้วเราเป็นช่างเนี่ยเราก็รู้แล้ว เขาก็มีความเชี่ยวชาญนั่นแหละ มันเราไปคุยกันเนี่ย มันเกินจากความรู้ของเรา อย่างตัวผมทำเนี่ยผมของผมเองเนี่ยทำขึ้นมาเนี่ยมันจะต้อง มีวัสดุจริงๆเขาบอกว่าของเขาไม่ต้องก็ใช้คอมพิวเตอร์ทำ เราก็จะรู้เลยเราจะตัดสินตัดสินใจได้เลยทำอะไรได้เลย เราก็บอกถ้าอย่างนี้มันก็ดีกว่าเราเยอะแล้วมันก็ไวกว่าไม่ต้องมาลองผิดลองถูก
นอกจากการให้บริการด้านการช่วยเหลือและวิเคราะห์ปัญหาทางด้านวิศวกรรมแล้ว DECC ยังให้ความช่วยเหลือในรูปแบบของการสร้างสรรค์ผลงาน หรือนวัตกรรมแบบใหม่ๆอีกด้วย
ในกรณีที่ธุรกิจที่มองดูแล้วมีความเป็นไปได้ยากนะครับที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีอยู่เคสหนึ่งนะครับตอนที่พี่เขาเข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็มาพร้อมกับภาพสเก็ตนะครับถือเข้ามาแล้วก็มาปรึกษากับทางทางศูนย์เรา ซึ่งพี่คนนี้เนี่ยก็จะมีไอเดียที่อยากจะพัฒนานะครับลักษณะของตัวขั้วหลอดไฟว่าให้แตกต่างจากที่ณปัจจุบันเนี่ยเราใช้เหมือนกันทั่วโลกเลยเราต้องเอาขั้วหลอดไฟเนี่ยติดกับตัวรางแล้วก็ถึงจะ ประกอบเสร็จแล้วก็เวลาใช้งานก็ต้องเอาตัวหลอดไฟเนี่ยนะครับมาใส่ดังนั้นเวลาที่เราถอดประกอบตัวหลอดไฟเนี่ยมันก็จะมีโอกาสความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็นเวลา
พี่คนนี้ก็เลยเกิด concept ว่าเอ๊ะเราจะทำให้มันปลอดภัยกว่านี้ได้ไหม โดยให้ตัวขั้วหลอดเนี่ยสามารถถอดออกมาจากตัวรางพร้อมกับตัวหลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยพร้อมกันทีเดียว
ดี ซี ซี เนี่ยได้ช่วยให้องค์กรหรือหน่วยงานขนาดเล็กระดับ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถที่จะ สร้างจินตนาการนะครับแล้วก็ทำให้แรงบันดาลใจที่มีอยู่เนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือเป็นความจริงได้แล้วในส่วนของผมเองเนี่ย เชื่อว่าสักวันหนึ่งนวัตกรรมที่ที่คนไทยสร้างขึ้นมาชิ้นนี้เนี่ยนะครับน่าจะไปสู่ตลาดโลกได้แล้วก็คนไทยน่าจะเป็นคนที่มีความคิดต่างๆให้กับชาวโลกได้ด้วยนะครับ
ทาง เอส เอ็ม อี เนี่ยมีแนวความคิดนะครับในการกล้าที่จะฝัน ฝันที่แตกต่างจากสิ่งที่พบเห็นปัจจุบันนะครับเป็นนักคิดเลยเป็นนักพัฒนานะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยผมเรียนว่าทาง DECC เนี่ยสามารถที่จะร่วมงานกับท่านแล้วทำให้ฝันที่แตกต่างของท่านเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้นะครับ
เพราะเรามุ่งมั่นทำทุกฝันให้เป็นจริง DECC